เอาซะบ่ เอาซะบ่ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาได้ขาหมู ขาหมูบ้านไร่ ของดังในแอปดำ พอดีเพื่อนไปทำธุระมา เลยซื้อมาฝากเพื่อนกับพี่ชาย นี่จัดมาให้เลย ชุดใหญ่เลย เบ้อเริ่มเลย <laughs> โอ้ มากินนำกันเด้อครับ ขอบคุณพี่ยอดกับเจ๊แก้วแหละ เพื่อนกัน จัดเลยครับ นี่ น้ำจิ้มรสเด็ดเขาก็ยี่ นี่แหละ เขาทำแพ็กเกจมา มันจะใหญ่ นี่ ต้นขาหนึ่งหรือว่านี่ แล้วก็อันนี้ก็คากิซื้อมาต่างหาก แล้วก็ให้ผัก ผักแกล้ม นั่นแหละของเขาแหละ มา ต้องพูดหลายดอก จัดเลยครับ <laughs> โอ้ ใส่กับข้าวพร้อม ลองคากิก่อน โอ้ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือเด้อ ใช้ช้อนบ่ถนัดนะ ใส่เลย ใส่กับน้ำจิ้มนี่เด้อ โอ้ เด็ดครับ เขายังมีน้ำราดให้พร้อมแหละ ให้น้ำมาพร้อม ลืมบอก เขาให้น้ำมาพร้อม ราดจังเลย มีให้ท็อปปิ้งมาพร้อม ให้พริก ให้กระเทียม มาพี่น้อง ลุยเลย จัดผักก่อน โอ้ ใหญ่ <laughs> จานมันน้อยโพด ใส่ไปเลยครับ ใส่กับข้าวหอมๆ ผักบ่ ผักแกล้ม ผักอันนี้ซื้อมาจากตลาดดอก <laughs> สร้างสีสัน เดี๋ยว คำใหญ่ๆ เลย ยกทั้งขาด้วย โอ้ เอา นี่แหละ เอา คากิเลย ล้วนๆ เลยเนี่ย อร่อยครับ แซ่บ ไปที่กินคำใหญ่ แซ่บเนาะ อร่อยเนาะ กินหมดบ่เนาะเนี่ย อยากใช้มือด้วยพี่น้อง จ้วงขึ้นมานี่เด้อ ใส่ไปเลยครับ ใส่กับผักเลย จ้วง จ้วงเลยเด้ เอาพี่น้อง มา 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 ตามด้วยผัก บอกไปเขาแถมไข่มาให้สองลูก ใส่ไปโลดคำเดียว ใส่ลูกโดด เอาเลยพี่น้อง ข้าวขาหมูบ้านไร่ว่ะเขาว่า ได้ต่อแถวกันซื้อเด้เขาว่า พี่น้อง เดี๋ยวจะลองไปจัดจักวันอยู่ มา ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดเนาะ ก่อนกินข้าวก็บ่ให้พูดหลาย ใส่ไปเลยเลย เห็นบ่ เมี่ยมๆ เลย น้ำเด้อ ชื่นใจ หวานนี่ครับ ปกตินี่ข้าวขาหมูนี่เขาจะหวานมาก อันนี้ โอ้ หวานพอดีครับ แต่เป็นกาแฟก็หวานน้อยแหละ แต่โอ้ แซ่บเข้มข้นครับ โอ้ จุ่มก่อน ขออนุญาตจุ่มได้ไหมน้อง ขออนุญาตจุ่ม ผักกาดดอง จกเข้ามา ใส่อย่างนี้เลย ราดข้าว ใส่อย่างนี้เลย มา พี่น้อง ใส่เลย บ่ต้องพูดหลาย คำใหญ่ๆ แบบนี้แหละ น้อง ใช้ช้อนบ่ถนัด อู้ เปื่อยพอดี ปึ๊บ วางนะ นี่เลย อู้ น้ำจิ้มเขาก็แซ่บ ซุ่มครับ ขาดบ่ได้คือน้ำจิ้มครับ ตัดกันนะ มันเข้ากัน เดี๋ยวใส่ลูกโดดนี่ก่อน สองดอก โอ้ย แผ่นดินไหวพี่น้อง โอ้ มือมันเงียบเลย <laughs> มือมันเงียบเลยพี่น้องเอ้ย เอ้า นี่เลยนี่เด้อ โอ้ นะพี่น้อง ไปพร้อมๆ กันเลย หวานครับ ถูกใจไอ้อูมาก เอาใช่ไหม อ่ะ จวบ จุ่มนะ เอาซะบ่ เอาซะบ่ครับ ไข่ยังไงกัน ลืมดูข้างในพี่น้อง ดูไข่เขา ต้มได้ยังไงเนี่ย โอ้โห ไข่ขนาดไข่ยังละเอียดอ่อนนะ ต้ม ไข่ยางมะตูม โอ้ ไปต่อบ่ไหวพี่น้อง นี่ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไป ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องหลานคำหล่าพาแซ่บ Channel นำเด้อครับพี่น้อง วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ